สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับครูเทียนนะครับเด้อนะครับคลิปนี้เป็น คลิปรีวิวนะครับคีย์บอร์ดลูกค้านะครับผมอ่าคีย์บอร์ดลูกค้าส่งมาลงจังหวะมาเปลี่ยนหัวนี่นะครับ มาเปลี่ยนริมนะครับริมหักนะครับ มีริมหักพร้อมนะครับผม อ่ามาลองเบิ้งครับตัวนี้ ครูเตียงลงจังหวะให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเป็น USB นะครับแถมแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยนะครับผม เสียงดีครับ อ่านะครับผมอันนี้เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะครับรีวิวเบื้องต้นนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวสิมาอธิบายนะครับให้คุณพ่อเพิ่นเบิ่ง นะครับผมตัวนี้ ของคุณพ่อเดี๋ยวเด้อของคุณพ่อนพดลนะครับอยู่ที่อำเภอหนองหินนะครับจังหวัดเลยนะครับ คุณพ่อนพดลอยู่ที่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับเด้อครูเตียงบ่แม่นสร้างนะครับแต่ว่าสามารถอ่าถ้าเกิดเปลี่ยนจังสี่ก็สิพ่อเฮ็ดได้นะครับผม หรือว่าท่านใดที่สนใจนะครับสั่งเป็นแฟลชไดรฟ์ไปนะครับวิธีการนะครับถ้าเกิดว่าท่านได้ท่าน ส่งไฟล์ไปนะครับคุณยังส่งเป็นไฟล์ไปก็ได้นะครับท่านก็ไป format นะครับผมหรือว่าท่านใดอยากได้เป็นหัวอ่านแบบนี้นะครับไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับผม วิธีการโหลดนะครับสมมติว่าเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปปุ๊บนะครับเนาะท่านกดโหลดตรงนี้นะครับ กดโหลดตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าโหลดนะครับ กดโหลดปั๊บนี่นะครับมันก็จะขึ้นห้าห้าศูนย์นะครับคุณยังเซฟไว้เป็นรหัสเลยครับ พอได้ขึ้นละห้าห้าศูนย์ user นะครับ S R U S R เท่ากับกด next นะครับนี่มันจะขึ้น all การโหลดรุ่นนี้นะครับ all นี่หมายถึงโหลดทั้งหมดนะครับบ่เป็นโหลดแต่จังหวะนะครับมันจะโหลดทั้งเสียงจังหวะพวก อ่าปุ่ม multipad อย่างพวกเนี่ยเสียงต่างๆในนี่มันจิมาทั้งเบิดความเร็วอะไรมาให้หมดเลยนะครับ เมื่อ all ปุ๊บเขากด next อีกทีนึงครับ โหลดโอเคเขากด yes ครับกดแค่ yes ตัวเดียวนะครับมันก็สิโหลดไปเรื่อยๆนะครับ เอ็ก คิว ตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ขึ้นไปนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สองอะไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่านี่คุณยังสิบ่โหลดมันจะเสียเวลาเนาะ ที่นี่นะครับเมื่อเราโหลดมาแล้วนะครับนี่จังหวะมันสิมาอยู่นี่ครับแต่ละมันสิรุ่นนี้จะโหลดได้สามจังหวะนะครับ Yamaha PSR ห้าห้าศูนย์ นะครับรุ่นนี้จะโหลดได้สามจังหวะ C R ห้าสี่ศูนย์ก็คือกันนะครับจะได้เหมือนกัน จังหวะอยู่หม่องใดวะทีครับกดสไตล์ตรงนี้ครับ กดสไตล์ตรงนี้เขาก็ไปเบิ้งจังหวะที่ อ่าหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้านะครับจะได้จะได้สามจะได้สามอ่าสามช่องนะครับหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งห้านะครับผม ทีนี้เขามาเล่นอันแรกกดอันแรกเลยครับปุ๊บนี่ปุ่มแรกจะเป็นเสียงออร์แกนครับแล้วก็จังหวะ โบเลโรนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นในสี่ครับ วันนี้เวลาเล่นเขามีปุ่ม freeze ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยปุ่ม freeze เขากดไว้เนี่ยมันจะไฟเปิดปุ๊บแต่มันว่า หมายถึงว่า อ่าเราเล่นไปปุ่มไหนก็ได้เสียงจังหวะมันจะไม่เปลี่ยนนะครับมันจะเปลี่ยนแต่เสียงนะครับจังหวะมันจะไม่เปลี่ยนนะครับผมจังหวะเขาก็เล่นคอร์ดได้ นี่ครับเขาก็เล่นไปนะครับ อ่าเขาเปลี่ยนเสียง นี่ครับบ่เปลี่ยนครับ ขอให้เปิดปุ่มฟีดครับ เรียนได้เลยครับ สังเกตครับความเร็วเมื่อกี้นะครับมันก็จะเป็นความเร็วของจังหวะโบลิโลเลยนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นจังเสียงออร์แกนพร้อมกับ จังหวะโบลิโลนะครับเวลาเขาสิเปลี่ยนจังหวะครับเขากดปุ่ม freeze ออกก่อนนี่ครับให้ปุ่ม freeze มันดับนะครับเขากดเลขที่สองสิ บัดนี้นี่สังเกตเนี่ยเห็นป่ะครับมันจะเป็นจังหวะเปลี่ยนจังหวะอะไรได้ครับเพราะว่าครูเที่ยงเอามา save ไว้นำกัน เป็นเสียงแซกโซโฟนแล้วก็จังหวะลำซิ่งลำเพลินนะครับซาเร็วเขาปรับได้นะครับรุ่นนี้มีปุ่ม freeze มันเขามีข้อดีคือเราสามารถปรับ tempo ตรงนี้นะครับปรับความเร็วได้ มันก็สิบ่กระโดดครับ อ่าอ่าอันนี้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 คือข้อดีของปุ่ม freeze นะครับ เนี่ยมันก็จะไปของมันเลยครับลองลองเรียนบ้างครับ นะครับมันก็เล่นได้เลยครับผมเปลี่ยนเสียง นะครับความเร็วก็จะบ่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเขาเขา freeze ไว้ นะครับความเร็วแต่ว่าต้องเปลี่ยนจังหวะเขากด freeze ออกก่อนนะครับผมที่สามก็จะเป็นเสียง กีตาร์พร้อมกับจังหวะสามช่านะครับผมอ่าซาเร็วกับ freeze ไว้แล้วก็ปรับ tempo ตัวนี้นะครับปุ่มปุ่มซาเร็วอยู่ tempo เขาก็หมุนขึ้นหมุนลงเอาแล้วแต่เขานะครับ สามชาครับ นะครับข้อดีรุ่นนี้นะครับข้อข้อดีของรุ่นนี้ก็คือว่า เขาจะมีแบบโซโล่ เอ บี นะครับเห็นไหมครับโซโล่ เอ บี ข้อดีของโซโล่ เอ บี ก็คือ เขาสามารถสิเล่น B เขาก็เล่น B ได้เลยนะครับโซโล่ B ได้เลยเนี่ยเช่น นะเขาก็โซโล่อยู่ B ครับเขาไม่ต้องไปกดสองเทือคือจังแบบ E นะครับถ้าแบบ E ต้องกดสองเทือ นะครับผม อันนี้คือปุ่มปุ่มที่สาม จังหวะนะครับปุ่มที่สี่ accordion สามชาครับเพราะว่ามันจะมีรุ่นนี้มันจะมีสามจังหวะนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับผมนี่คือวิธีการเล่นนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าบ่ได้เล่นยากนะครับเล่นง่ายๆนะครับผม เล่นง่ายนะครับเพราะว่ามันฟังก์ชันบ่ได้หลายมันมีปุ่มอ่า Register Memory ให้นะครับเสียงเขาก็เราสิเปลี่ยนเสียงเขากับปึ๊บอ่า เขาก็มากด voice หนึ่งตัวนี้ครับหมุนหา เสียวเสียงใดเขาก็หมุนหาเลยครับ เสียงก็เสียวเสียงไอเสียงฟุตนะ อ่าเสียงโหวต เอามาใส่แทนนี่เขาก็กดสีแดงค้างไว้ครับแล้วก็ลงเลขสี่นะ นะครับ ดังเบาเขากดมิกเซอร์ครับกดมิกเซอร์แล้วก็เลื่อนนี้นะครับนี่หมุน neck back นี่เขาก็หมุนขึ้นมา volume นะเรียบร้อยครับผมเขาจะเล่น แต่ว่าโบเลโรเขาก็ล็อกไว้เขาจะเล่นเอาเสียงโหวต อันนี้คือ เสียงโหวต อ่านะครับไปที่ส่วนเขาเล่นแล้วส่วนเขามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเขาอยากเซฟไว้เป็นอันใหม่ เป็นไฟล์ใหม่ใส่แฟลชไดรฟ์ไว้เขากดเซฟตรงนี้นะครับนี่ครับอ่ากดเซฟตรงนี้ครับอันนี้คือเขาที่เซฟไปไปทะโหลดเลนบัตนา ปึ๊บอ่านะครับนี่มันจะขึ้นว่า save tile all ก็คือเซฟทั้งเบิดบอนะครับเซฟทั้งเบิดเขาก็ใส่ใส่ save all นะครับกดครับ กด next ทีนึงมันจะขึ้น new เฮ็ดเฮ็ดอันใหม่แม่นบออ่าโอเคเขาเสียอันใหม่เขาก็กด next ไปอีก เห็นป่ะครับมันจะขึ้นให้ตั้งชื่อนะครับเนี่ยตัวเลขมันอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ตัวเลขตัวอักษรมันอยู่ตรงริมคีย์บอร์ดเนี่ยครับตัวน้อยๆเขาก็กดกูยังสิเป็นห้าห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์กูยังสิเฮ็ดเป็นไฟล์ที่สองนะครับ จะทำเป็นไฟล์ที่สอง อ่าห้าห้าห้าศูนย์ ศูนย์สองนะครับมาว่ามันหันไปเป็นห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งป่ะครับคุณก็กด next อีกทีหนึ่งครับเมื่อเมื่อตั้งชื่อแล้วแล้วนะครับเขากด next โอเคเขากด yes นะครับนี่ครับแค่นี้ครับ ทีนี้การเซฟนะครับมันก็จะใช้เวลาจักหน่อยเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นเก่าเป็นรุ่นบอกง่ายคือเป็นรุ่น floppy disk นะครับเป็นรุ่นแผ่นดิสนะครับตอนนี้คือเปลี่ยนจากแผ่นดิสมาเป็น อ่ามาเป็นแฟลชไดรฟ์ซื่อๆนะครับมาเป็น USB เฉยๆแต่ว่าความการประมวลผลของเขามันก็ยังเป็นแผ่นดิสเป็น บอกง่ายว่ากระซ้ำแผ่นดิสนะครับแต่ว่าแค่ว่าอันนี้มันมันบ่ error นะครับเนี่ยมันก็โหลดไปครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับตอนนี้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ถือว่าก็บ่ได้ถือว่าเร็วว่าช้าหลายนะครับ เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนใส่แผ่นดิสนี่มันสิ error เนี่ย อ่าเอียงล่ะ disk no disk เอียงมันสิขึ้นของมันสินะครับรุ่นเก่าๆนะครับซึ่งมันมันก็เป็นปัญหาเนาะเรื่องที่แผ่นดิสมัน มันค่อนข้างจะบอบบางนะครับเนี่ยเก้าสิบเก้าแล้วครับแป๊บเดียว เนี่ยไฟล์นี้ก็จะเป็นไฟล์ที่สองนะครับ เป็นไฟล์ของ ห้าห้าศูนย์ อันที่สอง เพราะว่าอันแรกอ่า complete ครับเมื่อ complete เสร็จแล้วทำยังไงครับกด exit ครับ กด exit เมื่อลงเรียบร้อยหรือเมื่อโหลดหรือว่าอะไรเรียบร้อยต้องกด exit ก่อนนะครับนี่ไม่ได้กลับมาหน้าปกติ เข้ากับมาโหลดเลนนะครับ อ่าเห็นป่ะครับ เวลาเขาโหลดเขากดโหลดปั๊บนี่มันจะขึ้นมาห้า อ่าลองลองหมุนเอากระหมุนหา ห้าห้าศูนย์ นี่มันจะมีห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนะครับที่กูจะเห็นไป นะครับหรือสิโหลดหาสี่ศูนย์มากก็ได้ครับมันก็เล่นน้ำกันได้นะครับห้าสี่ศูนย์ก็เล่นมันก็เล่นน้ำกันได้คือกัน นะครับผมนะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพอคุณพ่อเพิ่นเล่นหลักๆคือเล่นเล่นอยู่สองจังหวะนะครับเล่นอยู่ประมาณหมอลำสามช่า โบลิโลประมาณนี้นะครับเพิ่นก็ใส่ประมาณนี้ นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมท่านใด สนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาเบิ่งนะครับผมลองติดต่อเข้ามาว่าอยากได้ จังหวะหรือว่าอยากได้ นี่ไปลงนะครับอยากได้หัวไปเปลี่ยนนะครับก็ติดต่อเข้ามาครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับอันนี้คุณเรียกกระแถมให้เพิ่นนะครับแถมหนังสือให้เพิ่นด้วยกัน นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมขอบคุณหลายๆครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ